สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องไทครัวพาเลาะเนาะครับเนาะ มื้อนี้ ก็สิพากันไปเบิ่งเพิ่นไหลมองปลาเอิ้นเนาะครับ ว่าเพิ่นสิได้หรือบ่ได้ อยู่ฝั่งตะฝั่งโขงพู้นแหละ ไปหาซื้อปลามากิน ไปเบิ่งนำกันได้แล้วครับ ไฟยามหนาว
โลนี่ว่าก็ได้อยู่ครับมันไหลมองมันพืชน่ะ เอาดีเราได้อยู่เด้อประตูเขาได้เสื้ออยู่ได้ปีละโตอยู่เด้ เอาไว้ให้เรา ตัวนี้ตัวละ2-3 โล เออแล้วเอาไว้เอาแล้ว ปีเนาะแต่ว่าปีนี้จักเป็นยังไงปีนี้ไม่ได้เป็นไรจักเทื่ออยู่ ตายดิ ปีคาเนาะเขาได้แค่มองมันพืชน่ะได้ปีกายก็ได้ ตัวน้อยๆโลกว่าหัวบักใหญ่ๆฮะ
เบิ่งเพิ่นสิได้หาบขึ้นทางท่าครับบาดนี้เบิ่งเบิ่ง
โอ้ตัวล่างก็ได้ให้กัน คือแปดตัวรองแรกขาดสอง แค่นั้นนี่ มาบ้านเผาเกียงมาทุกกลาง เพราะมัน
นี่อีกตัวหนึงครับนี่โอ้
มันไปสร้างรถประตู บอกให้มันให้ลงไปสร้างรถ
แย่มันหลุดเด้อ ยกประโจกขึ้นเบิ่งด้วยฮะ
6-7 โลเลย8 โล
ยกขึ้นให้เบิ่งนะ อันนี้คือปลาโจกครับปลาในปลาโจก อ่านปลาเอิญ ถ้าภาษาไทยกับว่าปลายี่สกเทศ โอ้โชคมาหลายไปดีครับ
นี่ตัวน้อยตัวนึงนะ
เออขอเอาตอนนี้แหละตัวสอนนี่ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบลงแค่นี้แหละครับ สวัสดีครับ โอ้ยจะแม่นได้หลายคักนะครับเนาะ อันนี้ปลาเคิงครับนี่ปลาเคิง โหตัวใหญ่เกือบซ้ำคน